เจ๊สุดาทำอะไรคะ
อยากรู้ใช่ไหมว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่ ตอนนี้เรามีตัวนี้ เรามีสบู่มาแนะนำ รู้จักไหมเอ่ย เป็นสบู่ว่านกระแจะจันทร์ เคยได้ยินไหมคะ สบู่ว่านกระแจะจันทร์ ล้างหน้า หน้าขาวใสกระจ่างใส
ว่าดังๆว่าดังๆ
สบู่กระแจะจันทร์
กระเจ๊
กระแจะจันทร์ไว้สำหรับล้างหน้าทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสนะ
รู้จักไหม
อันนี้ผิวกระจ่าง ผิวหน้ากระจ่างใส ตัวนี้ ผิวกาย ขาว ใส
สครับ
ผิวอ่อนวัย ตัวนี้คือตัวผิวสบู่สครับ นี่
สครับ
สครับ เปิดผิว
เปิดผิวด้วยกาแฟ
เปิดผิวด้วย สบู่ตัวนี้ ตามด้วยตัวนี้ ตัวนี้ทำให้ผิวสวย นะทำความ
คนขายผิวสวยยังคนขายอ่ะ
คนขายสวยแล้วเนี่ย เห็นไหม
ผิวนวลผ่องเลย
อันนี้ก็เนี่ย อันนี้หน้า อันนี้ผิว 3ก้อนเนี่ย จัดไปค่ะ เซตหนึ่ง สวยๆ หลักร้อย โอเคนะ